สิงสนารเลิร์ดเนาะแต่ว่าคู่สิงันนี้เจอกันบองค์นะเหรือ,อ,อทั้งสองลำเดี๋ยวออกมาไปที่มลอยเนะววาะระวังโคชัดจันทวงศ์พบก,กับโคชัดอภิชาเนาะออกมาไปที่มลอยเนาะคู่ซิงสนารเลิร์ดลองทีนึงเนาะเอา,บาเบอร์จินตามกัน,กนเนาะล้ำใจที่ผิดตู้สนาเนาะถูกเป็นรอกทัพีท้องการแข่งขันเนาะคู่คววสิงสนาร์เลิร์ดระวังโคชัดจันทวงศ์พบก,กับ อาบีซานเนาะซาซัมเนาะสมุทรแท้จันทวงศ์ไต่สีพายจักรส,สุโขทัมาวานตัศินเนาะเดี๋ยวนี้กิ่นคาดเสมควรเนาะสำหรับบดิชัดจันทวงศ์ตีแหงแซงหนีเนาะบดีชัดจันทวงศ์ตีแหงแซงหนีตีแหงแซงหนีเป็นที่ยมวยเราบดีชัดจันทวงเนาะเะว่าสู้ไปเนาะสำหรับสี่พายพร้องแก้วบกสี่พายนานเนาะเดี๋ยวรอฮักกับตัสินเนาะได้เสียบ่ว่าะว่าเนาะเพราะว่าทางทีที่เมือนสองทีมแมนเป็นไอฮักน้องฮักกันเนาะ เสมอกันเนาะลิ้นปล่อยเนาะตอนนี้ฮาวิชาลุงใบพายพีทีพ้อยเนาะอ๊อกอ๊อกอ๊อกมาแล้วเนาะระหว่างบริษัทจันทวงศ์ควบกับบริษัทอภิชาเนาะซึ่งบริษัทจันทวงศ์อยู่ล่องน้ำั่งประเทศลาวส่วนบริษัทอภิชาอยู่ล่องน้ำั่งประเทศไทยเนาะซึ่งเที่ยวทำอีสแมนบริษัทจันทวงศ์เก็บแต้มเอาชนะพีทีอ้อยเนาะระหว่างข้อที่สองเนาะนาวาสัมซิตหรือว่าบริษัทจันทวงศ์จะเป็น ได้หร <toys> ือบอเนาะจับพีได้หรือบูพีเนาะพีตามมาอมมกันเนาะตอนนี้เพิ่งเงมาเนาะสหรับปุชัดจันทาวงตีแฮงแซนนี่เป็นที่ย่ำหอยเนาะจันทาวงจันทวงศ์จันทวงศ์ตีแฮงแซนดีจันทวงศ์ตีแฮงแซนนี่เป็นที่ย่ำหอยเนาะตอนนี้เนาะจันทวงศ์จันทวงศ์หนีหนีจันทวงศ์ที่หนีได้หรือบ่จันทวงศ์ที่หนีได้หรือบ่จันทาวงที่หนีได้หรือบ่หรือว่าบริษัทอาบีซาสีไรกอดกินเนาะ ีนี่เราบริษัทจันทระวงศ์ดีนี่แล้วหยุดพายเนาะบริษัทธ์กัน,กนบริษัทธ์ไอวิชาเราหยุดพายแล้วเนาะ